สวัสดีครับ วันนี้มาที่สวนคุณตาคุณยายริมคลองชลประทาน วันที่ 17 เดือน เมษายน 2564 นะครับ อากาศครึ้มๆครับวันนี้ตอนเย็นๆแดดร่มลมตกนะครับ ได้มาโอกาส มาสวนนะครับ สวนนี้เป็นทำสวน เกษตรเล็กๆนะครับ พื้นที่ไม่มากนะครับ เราก็จะมีการปลูกไม้ประดับ เพื่อความสวยงามของสวนด้วยนะครับ เรามีพืชหลักนะครับ ที่เราปลูกอยู่ก็คือ ทุเรียนนะครับ เรามีพืชหลักที่เราปลูกก็คือทุเรียนนะครับ ตอนนี้ทุเรียนก็อายุได้ 1 ปีกับ 10 เดือนแล้วนะครับ ความอุดมสมบูรณ์ของต้นก็ มีทั้งต้นที่เจริญเติบโตได้ดีนะครับ แล้วก็ต้นที่เจริญเติบโตได้ไม่ดีสักเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ ยังมีต้นที่ ปลูกใหม่ก็มีนะครับ เพิ่งปลูกใหม่ก็มีนะครับ วันนี้ก็ได้มาทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับ ใส่ปุ๋ยพรวนดินนะครับ โดยปุ๋ยที่เรา ใช้ สำหรับแปลงทุเรียนสำหรับต้นทุเรียนในสวนนี้ก็จะเป็นปุ๋ยขี้วัวนะครับ หมัก ร่วมกับแกลบดิบนะครับ ใส่บริเวณ รอบๆทรงพุ่มนะครับ เพื่อที่จะให้การเจริญเติบโตของเขา ดีขึ้นนะครับ เพราะว่า ดินที่สวนเนี่ยนะครับ เป็นดินที่เป็นดินทรายจัดนะครับ ธาตุอาหารแทบจะไม่มีเลยนะครับ เราก็ต้องช่วยในการ ใส่ปุ๋ย นะครับ ทางดินลงไปให้มากที่สุดเพื่อที่จะปรับโครงสร้างของดินนะครับ ให้อุดมสมบูรณ์ขึ้นนะครับ รากพืชสามารถที่จะ เจริญเติบโต ได้นะครับ สำหรับ วันนี้ก็ นำความรู้เรื่องของการใส่ปุ๋ยมาให้กับ เพื่อนๆได้ทราบนะครับ เรื่องของการใส่ปุ๋ยต้นไม้นะครับ ที่ถูกต้องก็คือต้องใส่ที่บริเวณรอบๆทรงพุ่มนะครับ รอบๆทรงพุ่มไม่ควรใส่ไปที่โคนต้นไม้นะครับ หลังจากที่ เราใส่ปุ๋ยอะไรแล้วเนี่ยครับ เราก็จะต้องรดน้ำตามนะครับ เพื่อที่จะให้การละลาย ของปุ๋ยเนี่ย สูงขึ้นนะครับ พืชสามารถที่จะ นำไปใช้ ประโยชน์ได้อย่างเต็มที่ต่อไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากเพื่อนๆผู้ติดตามไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ